เฮ้ย
ตึงจัดตึงจัด ตึงจัดจุกจัดคันใหญ่
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เกมที่อะไรมีแต่โฆษณา ใครอยากดูโฆษณาหันมาทางนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยพวกกูเข้าลาซาด้ารัวๆคือกูสัตว์
โอ้กู
ไอ้เหี้ยแล้วมึงยิงหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
แม่ง
มาแข่งรถมา
โอเคครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเสกอะไรเล่นกันก่อนนะครับ
เลือดกูเหลือ
จังหวะนี้ผมมีรถบขสคันหนึ่งอยู่ไหนละนี่ไง
<laughs>
โอเคครับ แม่ง เฮ้ย รับส่งผู้โดยสารทั่วไทย เยสหลบหลบชนตายไหม เยสจังหวะนี้ขับหนีอย่างเดียวครับ
โอเว่น
เหี้ยอะไร
โอเว่นโอเว่นคอนเทนต์ไงคอนเทนต์ไง
โอ้แม่พ่อมึงตายค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับเกม
ไอ้เหี้ย
Vmod ใน map Lazada นะครับ
<laughs>
แม่งเอ้ย
ได้
ไงอะ
โอ้ยนี่ไงกดมึงแตะทีเดียว มึงจะยิงกูหาพ่อมึง
อ้าวกูไม่เห็นดึง
เดี๋ยวกูยิง
กูไม่เห็นดึงอันนี้ขึ้นได้เลย
เอาไอ้เหี้ยหาย
เว้นดู นี่ไง
กูก็กดทีเดียว
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
นี่
มันดึงอะไรได้บ้างทั้งนั้นดึงรถได้ไหมนี่
ไหน
จะยิงกันทำไมวะ
กูแบนแม่งดีไหมเนี่ยมึงเกณฑ์
โอ้ วอลโลบอท
ไงวะไอ้เหี้ย เร็วไปนะ
มึงดู มึงดูหน้ามันดิ
กูเล่นวอลโลบอท ไอ้สัตว์เอากูเกิดมา
เอากูค้าง กูค้างกูยิงปืนไม่หยุดเลย
ไม่นะไอสัตว์อันคือปุ่ม
โอ้มาแล้วมาแล้ว
กากบาท และปุ่มกากบาทปลอมเพื่อคุณนาย
โอ้โห
อย่ายิงอย่ายิง อย่ายิง
อย่ายิงกัน อย่ายิงกันหนูใครยิงกู
มาแข่งรถมา
กูเห็นชัดเจน
เอ้ยเหี้ย
ให้มึงไปเล่นพับจีกวะ
ไม่ดี
เฮ้ยเดี๋ยว มึงดูตัวกูกระโดดแบบรั่วๆ
แล้วใครเนี่ยยิงไม่ตายดิ
แล้ว
ใครคือบรานน้องเคียวมดิ ใครอมพี่นะ
ตัวกูกระโดดไปอยู่ ไม่ยิงหาพ่อมึงไงสัตว์
อย่ายิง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 
อะไรมา ยิงเสกเหี้ยอะไรมา
ไม่ เสกรถมา
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อพอลโล10
โอ้โฆษณา
เฮ้ยกูบินได้เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
อ๋อ
กูจะยิงกูทำหอกอะไรวะไอ้เหี้ย
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
ตัวเหี้ยอะไร
โฆษณาอีกแล้ว มา ไม่เหี้ยใครตายวะ
ตีลมแบบดิจิตอล
สเก็ตบอร์ด
มึงเสกตรงไหนอ่ะ
มึงก็เข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิ
เมื่อกี้เห็นตัวอะไรไหมครับ
มึงก็มาดิมึงก็มาดิ
ทำเหี้ยอะไรวะนะ
ไอ้สัตว์นิวตันกลับมา
มาดิยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
เฮ้ยมึงเสกเฮ้ยเหี้ยไดโนเสาร์
โดนลุม เนี่ยผมโดนลุม
ไดโนเสาร์
บึ้ม
ของไปไหน อีของไปไหน นี่ครับใช้กล่องตัวเดียวในการบินนะครับ
ลาซาดะ
ว้า
โฆษณามึงเยอะไปไหนไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงจัดการไดโนเสาร์เฮ้ยดิ
เฮ้ยดีฟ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 
ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์ดิ
ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
แม่งออกชั้นสตาร์โตเฟียแล้ว
เข้าสู่ชั้น
ไดโนเสาร์เหรอ เฮ้ยเหี้ยใครเสกมาวะ
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์
ใครเอากูบินเนี่ย
บึ้ม
อุ้ย กูมันจะบินไป
อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
โอ้มาแข่งรถมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาแข่งรถมา
อยู่ใส่
นี่เสกมา
รถ โอ้ยโทษครับลาวมันออกครับโทษที
<laughs> เสกมาเสกมา
แต่มึง อ้าวไอ้เหี้ยนี่
มึงก็เสกมาดิมึงอย่า
ไม่ให้กูขึ้น
<laughs> ดูท่ากูตาย
ได้เวลาบินหรือยัง อันเรียบร้อยนะ
ได้เลิกกูเว้ย เล่นเหี้ยอะไร
เหี้ยเฮลิคอปเตอร์ไอ้สัส
3ขีด
ไปเล่นบนตึกไหม
ขึ้นยังไง
ขี่คอปเตอร์ขึ้นไง
ไม่นี่คอปเตอร์อันใหม่ดิกูไปแล้ว
สภาพ
กูไปแล้ว
แล้วมันเสกยังไง
กูลองบ้างดิ
แล้วมันเสกยังไงไอ้เหี้ย
ซ้ายมือไง สาม
กดเลือกไปแล้วอ่ะมัน
กดมึงเล็งใส่พื้นดิ
เลือกไม่ได้
รถค่ะไอ้เหี้ยชนกู
แตะแล้วก็ คุณผู้ชมจู่โจมจากด้านบน
คุณผู้ชม ตึกหล่นเลย
เหี้ยแล้วกูยิงถูกเลย
นี่ตึกหล่นเลย
แล้วโฆษณาพิกเซลกันทีดีได้ไอ้สัตว์ เอาใหม่เฮียกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูจะเล่นอะไรกูรู้แล้ว
ไดโนเสาร์แดกกูตกใจ โอ้
เอ้ย
โอ้
อุ้ย
ลอย
มา
ฉันจะพาเธอลอย
เสก
ยูโ
เสกซอมบี้มาเยอะๆมึงเป็นอะไรกับตึกวะ
โอ้
ไดโนเสาร์ชนกู
ยิงเลเซอร์ beam ได้ด้วย ไอ้เหี้ยยูโรยิงเลเซอร์ได้
โอ้ยเหี้ยตึกลอย
แล้วมึงเล่นข่วยอะไรเลย
ได้
ตึกลอย
แล้วใครมันยิงเลเซอร์วะ
ไอ้ควาย
เลเซอร์ beam
ไอ้ควาย ไอ้ควาย
แล้วใครมาจอด
ไอ้ควาย นี่มึงเป็นอมตะปะวะ จับมึงมุดดินได้ไหมเนี่ย
กูเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย กูเบื่อลาซาด้ามากแล้วตอนนี้
ไอ้เฮียมากูบิงมาละไอ้เฮียเลเซอร์เมื่อกี้อยู่ไหนไอ้สัตว์
ไอ้กูเสกไม่ได้มึงเสก เลเซอร์ beam ไม่
กูเห็นคน
เฮ้ยค้างค้าง
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเลย ไอ้เหี้ย
เจอกู มึงเจอกู
เหี้ยเลเซอร์มาไอ้สัส
หนี
เลเซอร์ beam ใคร
อิลูมินาติ
ไอ้เหี้ยเวฟ
กูไม่ได้
มากูขับอิลูมินาติแล้วใครวะเนี่ย
ข้าอยู่สูงกว่าจอนะ
บึ้ม
โอ้ย
เฮ้ยกูกดผิด
เป้านิ่งเหรอเฮ้ยลอกหลบแบบดิจิตอล
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยโฆษณามึงเปลี่ยนเกมได้ไหม
โอ้พี่มา ไม่เล่นไม่เล่นพอจบจบ
มากูเอารถพ่อมึง
พอ เอามันลอยไปแล้ว เล่น Roblox ดีกว่าแบบมาใหม่เยอะแยะ
แข่งรถมา
เฮ้ยใครยิงกันเนี่ย มึงอย่ายิงกันดี
เว้ย แม่งโคตรไม่มีความรุดเลย
มึงอย่ายิงให้มันยืนค้าง
แล้วโฆษณาแม่งอย่างนานเลยเหี้ยเอ้ย
มึงอย่ายิงกันดี
ไอ้คุ้ยปุ่ม แม่งปุ่มกลางกระบาดปลอมไอ้สัตว์
ที่กูกระสุนหมดไอ้เหี้ย
เฮียรถมาเฟีย รถมาเฟีย
ขับรถมา ใหม่แล้วไอ้สัตว์ไม่ไหว
เฮ้ย
เอ้า
ดึกระเบิดดึกระเบิด ดึกระเบิด
แล้วมึงเสกโคตรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์เอ้า
โอ้ย
มันคือที่อะไร
ใครพอเดวี่วะ
<laughs>
ใครแอปไลฟ์สด
เออผมก็จะมาแกล้งเพื่อนนะครับ
ทำไรสุด
ตอนนี้ผมปิดไมค์ Discord อยู่ <laughs> ผมก็จะมาแกล้ง
ควายควาย
แล้วใครเดินมาดิใครเดินมาดิ ใครเดินมาดิไป
แล้วสไตล์
โอ้โหเฮียกูแบนแม่งทิ้งไป <laughs> กูแบนเลย <laughs> โฆษณาแบนแม่ง <laughs> แบนทุกคน
โอ้เกิน
เหี้ย
กูยังจมดินอยู่เลย